บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ แปดสิบเก้า ข้าพเจ้า porjai sena สองสามหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ธรมาโน ธารมิ ทา คุเนหิ ธรมาโน ธานิ ปรมิหิ จัตถิสติยาภชีวัง อหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเรสุ อัตถคัญชันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสา สุนันตุ สักขโมคทัง สักเคกาเวจรูเป คิริสิขรตเท จันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเท จะคาเม ตรุวนาคาเน เคหวัตถุม หิ เขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชรทรวิสเม ยัคขคันธัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวัจนัง สาทโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกโรยัมปทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูต วิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายยุตตคุณโยคะวะสัปปวัตตัง อัสสุมิตยัมหิปิตเถวยถาติทันเต เอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลกาโลเกกถาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอติทุตตสัทธัง วินยูหิบันทิตชเนหิวิชยรูปัง โลกัมหิเกหิจิกัตถจุปะรัพพนียังเกสัญจิสุทธุ วิธิตังคุณกายตายานาเมหิเยวชนตายะสุวสุวิสุตัมปิ สมุตปัสสตังมนสิสุทธปัสสาททานังปุญญธิกานมะสมุตตะมะมุตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนมุขสรนังคตานัง ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิส ยัตถัง สัมมากิเลสมรโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเลภุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานะปูเชมะจาปิสุสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสัทธรตาจะปุญเยนะตัตถสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจถะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปานิสยจยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสาทกาโร นโมการสิทธินมะ แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมราปะกโตสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโรกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตภชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินานสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัทธุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมทรัสสะธาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทารัง อุปสันตถาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินานสเมนตุสัทธัมมเสนาสุกตานุโคโยโรกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตัส สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสัมมสีระทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินานสเมนตุ แปดบทสวดนะมะนะโมการะอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมโอมะ นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิ วิสุทธิศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตสะรัตนตยา ทัสสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวิทุตตะยัสสปินะโมการปภาเวนะวิคันจันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกบัญเจกคาถาภาสยามาติ อัตถโคตาเทวตา อัตถโคตาเทวตาเสยยถาปิมะนะมะนามะภรวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตถโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยภวนัสสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตถโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตตะภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตถโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตถโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตขมิสสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรนสันติติอัตถโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาทุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุส สิโลกมนุสกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมพลังบหิตตาสมาเหตาพุทธุสีหาวรัลลีนาโรมหังสาภิสัมพุทโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวะวะเนกติตวัตเวตโตอามัมตยิสตาสาวเกสัสนิละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตัปปมะกะลุงสุตตวะพุทธสสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตตมัตตกุงสหัสสังอัตถสัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพุตาอหังตัญจะสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอามัมตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเตเทวกายะอภิกันตะเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสสามิคิลาหิอนุปุพพโสสตะสหัสสาวยขาภุมากปิลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน มุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชัสสหัสสะเหมวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสัตตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรลชคะหิโกเวปุรัสสะนิเวสนังปิญโยนังสตสหัสสังยขานังอปยิรุปาสติกุมพิโรลชคะหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตลัตโถปัสสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิลูวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายัสสสิโสพุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานา มหภราอิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานา มหัปปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติ มหาราชายัสสะสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานา มหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสะสิโนโมทมานา อภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาอัตถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัญจนิกาสัทธา มายาคุนเทนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกมัสเสตุจะกินนิมันทุนิมันทุจะปนะโทปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมมโรสุริยวัจจสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธปาสหสาชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนามัทธคูนภาษานาคาเวสาราสหตัจจกากัมหตันสตะอาคาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตลัตถาจะอาคูนาคายสะสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภะคะสมิติงวนังเยนะคะราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสะเตว วนามัจฉปตาจิตตลาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตถานาคราชานามาสิสุปันนโตเขวมากาสิพุทโธสันนหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุทังชิตาวชิรหเทระสมุทังอสุราสิตาภาตโลสวัสเสเตอิทิมันโตยสะสิโนคาลกัญชามหาพิสมะอสุราธนเวคัสสาเวปจิตติสุจิตติจะ มหาลโทนมุจีสหัสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามะ สันนหิตวาพระติงเสนังราหุวัฏมุปาขมุงสมโยธานิปัตเถนเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหริจะอัสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุเรปุรักขิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสุโวเสโตสกุบะคะปุรินทโต ทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐกุสาภูเทวาชลมัคคิสิกาลิวะอริทกาชโลชาชะอุปาปุพพนิพาส สิโน วรุณา สหธัมมา จะ อัจจุตา จะ อเนชกา สุเรยะรุจิรา อาคู อาคู วาสะวะเนสิโน ทัสเสเต ทัสสทากายะ สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมา คิทธาปทูสิกา อาคู อาคู มโนปทูสิกา อัฏฐาคูหริโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคา อาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สุกากลุมหารุณา อาคูเวคนัสสาสหโรธาตะไคหะปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหารักัจฉามิสกาจยสัสสิโน ทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสสติ ทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนะนัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เขมิยาตุสิตายามา กันตกาจยสัสสิโน สัมพิตตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวะ นิมมานรติโน อาคู อัฏฐาคูปรินิมมิตา ทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ลัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน อามัมวะเยนะอาคัญจุง เยจัญเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินะมันอาสวังทักขิโมคะตลังนาคังจันทังอสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหัสนังกุมาโลติโสจะโสภาคะสมิติงวนังสหัสสะพัมมะโรกานังมหาพมมาทิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายยัสสสิโส ทัสเสตัสสะอิสราอาคูปัญเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหสะมันทิยัง เอถะกันหถะพันธถะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเตถะมาโวมุจจิทะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกัตวานะเยระวัง ยัตถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโคตถาโสปจุทาวัติสังกุตโตอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววะคิตวานะจักขุมาตโตอามัมตยิสัทธาสาวเกสัสนิละเตวะละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตะโหมะกะลุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนังเมตตาเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายัสสะสิโนโมทันติสาภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ